สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ เพื่อนๆพี่ๆพี่น้องทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับผม คลิปนี้นะครับมาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆทุกท่านแนวทางตัวเลขนะครับ ที่ทำให้รับชมในช่องทาง YouTube นะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับพี่ๆของเราในงวดที่แล้วเนี่ยเสียดายมากๆนะครับพี่เพราะว่าผมเม็ดเดียวเนี่ยผมให้ เก้าสามนะเขากลับหัวเนาะนะครับเขากลับหัวนะครับเป็นเป็น สามหก นะครับพี่ๆน่าเสียดายมากๆเลยนะครับ สำหรับแนวทางนะครับหวยรัฐบาลไทย งวดวันที่ สิบหก นะครับเดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลที่ออกนะครับ สามสามหก กับ สองหนึ่ง เราให้เด่น สอง กับ เก้า นะครับพี่เก้าเนี่ยไม่มานะครับ เด่น เก้านี่ไม่มาเนาะต้องขอโทษด้วยนะครับเม็ดเดียวให้ เก้าสาม นะครับเข้ามา สามหก นะครับพี่ๆน่าเสียดายนะครับ ใครเอา สอง ไปวิ่งไปรูดนะครับพี่ๆเข้าไปที่ สองหนึ่ง นะครับเนาะสลับเด่น สอง เนาะ ส่วนท่านใดที่จับวินตารางนะครับก็เข้าไปที่ สามหก นะครับอันนี้สายจับวิน นะครับ เก้าเราไม่มาเนาะนะครับผม ก็สรุปแล้วนะครับมาเลขตาราง สามหก นะครับแล้วก็เด่น สอง นะครับผม หวยรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก ส่วนแนวทางของนะครับแนวทางของวันที่ หนึ่ง สิงหานะครับพี่ๆก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับที่อาจจะเพิ่ง แวะผ่านเข้ามาเนาะท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่า สนใจอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับเข้ามาทักทายสอบถามกันได้นะครับพี่ๆสำหรับหวยรัฐบาลไทยนะครับใน วันที่หนึ่งสิงหาเนาะเดือนใหม่นะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขสอง เลขห้า เลขสี่ เลขแปด เลขศูนย์ แล้วก็เลขหนึ่ง นะครับ ส่วนนะครับพี่ๆ ส่วนเลขเด่นในงวดนี้ผมให้ไปที่เลขห้ากับเลขหนึ่งนะครับห้ากับหนึ่งนะครับผม หวยรัฐบาลไทยเนาะในงวดนี้ห้ากับหนึ่ง ประกบคู่นะครับก็จะมีในที่หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งแปด ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปดนะครับ สามตัวสองตัวเน้นนะครับก็หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด ห้าสองนะครับผม ชุดเน้นนะครับสามคู่เนาะหนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด ห้าสองนะครับรัฐบาลไทย สามตัวให้ไปที่ห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้าสองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะ ส่วนเม็ดเดียวนะครับพี่ๆในงวดนี้ เม็ดเดียวผมให้ไปที่เลข หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดเนาะ ผมให้ไปที่หนึ่งศูนย์นะครับพี่ๆเนาะ หวยรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหานะครับเม็ดเดียวให้ไปที่ หนึ่งศูนย์เนาะขอให้มานะครับ งวดที่แล้วออกสองหนึ่ง นะครับงวดนี้ไม่แน่นะครับพี่ๆเนาะหนึ่งอาจจะยังติดอยู่นะครับท่านใดชื่นชอบเนาะก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับท่านใดที่ไม่ชอบผมประกบคู่ให้สามารถเลขจับวินตารางได้เลยนะครับ คลิปนี้นะครับขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามาติดตามขอให้โชคดีเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ